ตักได้ไหม
แป๊บหนึ่งนะครับวางเลยเดี๋ยวจัดการเองพี่เฮ้ย ไอช่อนอีกแล้วเหรอ โอ้โห อะไรนี่ชีวิต ไอช่อนอีกแล้ว โอ้
วันนี้ไปช่อนเนี่ย
โอ้โหชีวิต
โล ไปเลยนั่นเลย
มาตกปลาอะไรครับเนี่ย ปลาอย่าง ขอบคุณครับ โอ้โห
อีกตัวแล้วครับนะวันนี้เห็นว่าอีกแล้วนี่
ไอช่อนตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตกปลากระพง